เลือกแชมพูตัวไหนดีสำหรับผิวแพ้ง่าย ระหว่าง Curel กับแชมพูศิริราช สวัสดีค่ะ มาพบกับสวยศาสตร์ Society นะคะ พอดีไปเจอกระทู้หนึ่งที่น่าสนใจมากๆกับคำถามที่ว่าถ้าผิวแพ้ง่ายสิวขึ้นกรอบหน้า จะเลือกใช้แชมพูอะไรดี ระหว่าง Curel Intensive Moisture Shampoo กับ Mild Shampoo จากแชมพูศิริราช เริ่มจากตัวแรกแชมพูศิริราช Mild Formula เป็นแชมพูที่ออกแบบมาสำหรับผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะ ไม่มีพาราเบน ไม่มีซิลิโคน และมีสารสกัดหลักถึง สาม ตัวที่ช่วยดูแลหนังศีรษะได้อย่างอ่อนโยน หนึ่ง Vitamin B3 Niacinamide ลดการอักเสบของหนังศีรษะ เสริมเกราะป้องกันผิว สอง Pentavitin ดูแลเรื่องความชุ่มชื้นได้ยาวนานถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหลังล้างออก อีกทั้งช่วยปลอบประโลมผิว สาม Arginine กรดอะมิโนที่ช่วยเสริมสร้างโครงสร้างเส้นผมและลดการขาดหลุดร่วง เหมาะกับคนที่มีหนังศีรษะแห้งหรือว่ามันไม่สมดุล หรือว่าระคายเคืองง่ายจากแชมพูทั่วไป ต่อมาตัวของ Curel เป็นแบรนด์เวชสำอางจากญี่ปุ่น มีค่าความเป็นกรดเป็นด่างใกล้เคียงกับผิว จึงไม่รบกวนเกราะป้องกันตามธรรมชาติ มีสารสกัดเด่นไม่ว่าจะเป็นสารทำความสะอาดกลุ่มอ่อนโยน ไม่ทำลายไขมันชั้นดี เซรามายเสริมโครงสร้างของหนังศีรษะและรากผมให้แข็งแรง ทำให้ผมสุขภาพดี และสารสกัดจากชะเอมเทศ ช่วยปลอบประโลมผิว ลดการอักเสบ ลดการระคายเคืองต่างๆ สรุปง่ายๆ ถ้าคุณมีผิวแพ้ง่ายที่ระคายเคืองได้ง่ายมากๆ แนะนำแชมพูศิริราช แต่หากมองหาแชมพูที่ดูแลสมดุลผิว แนะนำ Curel ทั้งสองตัวเหมาะกับผิวแพ้ง่าย คนเป็นสิวก็สามารถใช้ได้ หากใครมีคำถามสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับแชมพู สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดติดตาม subscribe สั่นกระดิ่ง ช่องสวยศาสตร์ Society แห่งนี้ให้ด้วยนะคะ ให้เรื่องผิวๆกลายเป็นเรื่องจิ๋วๆ และพบกันใหม่ใน อี พี หน้า บ๊ายบายค่ะ